คำนางป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เช่นเคยนะคะ นางก็อยู่ที่โชว์รูมนะคะ ที่มิตซูบนออโตโมบิลค่ะ หรือมิตซูบนดอนกลางนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะนางจะพามาเยี่ยมชมในส่วนของรุ่นรถ All New Double Cab Plus นะคะ เป็นรุ่น Ultra นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้ค่ะ พร้อมชุดตกแต่งแท้ๆเลยนะคะ ของมิตซูบิชิของเรานะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตามไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ รุ่นที่คุณผู้ชมดูอยู่นะคะ เป็นรุ่น All New Double Cab Plus นะคะ เป็นตัว Ultra ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้นะคะ สีเทา U28 นะคะ เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งนะคะ รุ่นนี้คันนี้นะคะ มาพร้อมชุดตกแต่งเต็มคันเลยนะคะ แล้วก็ของแท้ทั้งคันเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอักษรนะคะ ด้านหน้านะคะ ที่เป็นตัว Mitsubishi นะคะ พร้อมกับการออกแบบไฟหน้านะคะ ให้ดูแบบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ไฟเปิดปิดให้เองอัตโนมัติค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED ให้ไฟตัดหมอกเป็น LED ให้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ แล้วก็กล้อง 4 ตัวรอบคันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ ล้อที่คุณลูกค้าชมอยู่นะคะ ก็จะเป็นล้อของแท้นะคะ ในส่วนของรุ่น All New Double Cab Plus นะคะ เป็นรุ่น Ultra นะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ รหัสยางนะคะ คุณลูกค้าค่ะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดตกแต่งนะคะ ที่เป็นซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นของแท้ให้เลยค่ะ คุณลูกค้า ค่ะมาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมให้นะคะ แล้วก็มีกล้องให้ด้วยค่ะ จะเป็นในส่วนของกันสาดนะคะ ที่เป็นของแท้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์เสากลางให้ด้วยนะคะ ตกแต่งด้วยลายสวยงามนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ลายพรางนะคะ เป็น All New Triton ให้นะคะ ตัวรองมือเปิดนะคะ เป็นลาย Kevlar ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะกระแทกให้นะคะ ส่วนที่เหยียบบันไดนะคะ ก็จะเป็นตัวกันลื่นแล้วก็กว้างนะคะ ตกแต่งด้วยคาร์บอนให้นะคะ คุณลูกค้าขา ฝาปิดถังน้ำมันให้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตกแต่งให้ด้วยนะคะ ก็เป็นลายแบบสวยงามนะคะ ของแท้เลย ที่คุณลูกค้าชมอยู่นะคะ จะเป็น roll bar นะคะ ของแท้เช่นกันนะคะ เป็นของมิตซูบิชินะคะ ก็สวยงามแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ มาชมในส่วนของด้านหลังนะไฟท้ายเป็นแบบ LED ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็เป็น LED ให้นะคะ มีกล้องมองหลังให้ขณะถอยหลังออกจากช่องจอดให้นะคะ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมให้นะคะ แล้วก็มีตัวอักษรไททันนะคะ ในส่วนของด้านหลังของตัวรถนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของรุ่น All New Double Cab Plus รุ่น Ultra ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้ของเราค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนางจะพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ภายในนะคะ มือเปิดนะคะ เป็นแบบ 3 มิติโครเมียมนะคะ สวยงามนะคะ ตกแต่งด้วย piano black แล้วก็ carbon print ให้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะคะ ก็หน้าจอนะคะ แสดงผลการขับขี่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ในส่วนของความเพลิดเพลินนะคะ จะเป็นระบบ touch screen ขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ MirrorLink ให้นะคะ ส่วนกระจกมองหลังนะคะ จะเป็นแบบตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติให้ค่ะ มีปุ่ม Start Stop อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จมือถือเป็นแบบ wireless ไร้สายให้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ให้ค่ะ 6 สปีดนะคะ ส่วนเบาะนะคะ คุณลูกค้าค่ะวัสดุหุ้มเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำให้ค่ะ เดินด้ายด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้ขับนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ มาชมในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงค่ะ เนื่องจากว่าในส่วนของรุ่น Ultra เป็นตัวท็อปนะคะ มีแอร์ให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังให้นะคะ แล้วก็เพิ่มความเพลิดเพลินนะคะ มีช่องจ่ายกระแสไฟให้นะคะ DC 12 โวลต์ให้แบบที่ชาร์จนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type C แล้วก็ Type A ให้นะคะ แบบ fast charge ให้นะคะ ชาร์จเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เบาะหลังนะคะ ก็กว้างมากเลยนะคะ นั่งสบายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะก็มาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ ออกแบบมาใหม่หมดเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล common rail นะคะ ให้กำลังสุดอยู่ที่ 184 แรงม้าค่ะ ที่ 3,500 รอบต่อนาทีค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรนะคะ แรงบิดสูงสุดค่ะ อยู่ที่ 430 นิวตันเมตรที่ 2,250 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะ เสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบทนทานน้ำหนักเบาค่ะ ให้ช่วยเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบนะคะ เป็นเทอร์โบแปรผัน VG Turbo ให้นะคะ ก็ช่วยเรื่องของการสร้างแรงดันเทอร์โบอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เร้าใจทุกการขับขี่ค่ะ สุดท้ายนะคะในส่วนของ ความแข็งแรงนะคะ ก็ทนทานนะคะ อายุการใช้งานก็ได้มากด้วยนะคะ ด้วยโซ่ timing ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของ Mega Frame นะคะเซซีใหม่ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นแต่น้ำหนักเบาค่ะ ก็ช่วยเรื่องของการทำงานผสานการช่วงล่างและระบบการสั่นสะเทือนใหม่ที่รองรับการบรรทุกหนักและยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางพาเยี่ยมชมรอบๆตัวรถของรุ่น All New Double Cab Plus นะคะ รุ่น Ultra ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดท้ายคลิปกับนางต่อเลยนะคะ พิเศษนะคะ โปรโมชั่นรับรถที่ 39,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ หรือคุณลูกค้าสนใจในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ที่เป็นดอกเบี้ย 89% นะคะ นางก็มีแคมเปญนี้ให้เช่นกันนะคะ หรือพิเศษนะคะในส่วนของเดือนนี้นะคะ ร่วมกับทางมอเตอร์นะคะ มีแคมเปญพิเศษให้ช่วยผ่อน 3,000 บาทนาน 12 เดือนให้ด้วยนะคะ ออกรถง่ายชัดเจนอนุมัติไวนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ หรือโปรโมชั่นรุ่นต่างๆของ มิตซูบิชินะคะ ก็ inbox ทักทายหาคำนางได้นะคะ ที่เบอร์ 097-197-9915 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงมิตซูอุบลของเราด้วยนะคะ สุดท้ายไม่ท้ายสุดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นางด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นางต้องขอจบพาเยี่ยมชมรถใหม่แต่งสวยถึงที่โชว์รูมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ